หมั่นไส้เป็นการส่วนตัว
<laughs>
<laughs>
อยู่บ้านเล็กครับ อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กเครื่องอยู่บ้านเล็กเลย เช็ครูน
ขวานขวาน
ไม่มีแกะเดี๋ยวเช็ครูนไม่มีแกะอะไร
เทศเทศเทศ
เฮ้ยเดี๋ยว
มาแล้วดิ่งมาเลย
มาทางไหนมาทางไหน
เอ่อบ้านเล็ก
จริงดิไปดีกว่า
อยู่นี่นะ
เอาอยู่พี่นิวเหรอ
เออ
โอเคโอเคโอเค
ตัวอะไรครับ
กระต่าย
อ่ะกระต่ายกระต่ายกระต่าย
โดนมาทีนึง ไปเอาคนอื่นก่อนได้ไหมจะปั่นไฟ
ทางนี้ก็จะเสร็จแล้วเครื่องหนึ่ง
ขวานใหญ่
เจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบแล้ว
เสร็จไหม
โอเครีบ หน้าด้านปั่นครับหน้าบ้านหน้าด้านปั่นครับ
หมดกำลังปะ
หมด เฮ้ยไม่หมดไม่หมดไม่หมด ไม่หมดไม่หมด
ขวานที่แสนจะธรรมดาเหรอ
ข้างบนนี้มีอีกเครื่องนะบนเนินบนเนิน
เอาหลุดแล้ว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 ไม่ตามแล้ว
มันวนที่อยู่นี่ไง
อ้าวอุตส่าห์เทรดไปทีหนึ่งอะไรเนี่ย
เอาเว้นเครื่องฝั่งนู้นไว้เดี๋ยวไปปั่นตรงกลางก่อน
แตกยัง เฮ้ย อภิมหาฮิตบ็อกว่ะโดนเข้าไปแล้ว พี่เลี้ยวขวาออกไปทางไม้ดีกว่า เออขวา ออกขวาไปเมื่อกี้มันตีไม่โดนนั่นน่ะ อยู่บ้านเล็กนะเอาขวานอยู่บ้านเล็ก
กำลังไปช่วยครับโอ้โหเฝ้าเลยเหรอ
ฮะ
ยังยังยังเขาเดินหาอยู่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปตามคนปั่นไฟระเบิดอะใคร
ผมนี่แหละ เฮ้ย
ไปช่วยไปช่วย
โอ้ผมอยู่ไกลมาก
ไปช่วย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  มีคนมีคน
อุ้ย
ปาขวานมาด้วย
บ้านเล็กไม่มีไม้แล้วนะ
พี่นิวเปย์ไปเลยฮะ
อุ้ย แต่ก็ต้องวน ซ้ำปะวะน่ะ
เอาผมแหละ
ไม่เอา
เอ๊ะเสียงอะไรอ่ะ
ไปพี่ไปพี่
ที่สุดแล้วที่สุดแล้ว
ต้องมีตะเกียงนี่หว่า
โอ้โหไม่ทัน
เฮ้ยเหลือน้อยไปเปล่าวะขวดม่วงใช้ไม่ได้ซะมั้ง ใช้ ใช้กระเป๋าพยาบาลเยอะไปขวดม่วงเหลือนิดเดียวกดไม่ได้แน่เลย เออเด้อ
เขาไปตรงกลางนะ
เจอผมเจอผม
โอเคเขาช่วยแล้วกำลังเข้าไปช่วย
เขาไปช่วยแล้วใช่ไหม
ขวดม่วงมันเป็นไอ้นี่นี่เป็นโบโลทาม
พลาดพลาดไปหนึ่ง มันไล่ผม
ขวดม่วงมันใช้เป็นโบโลทามไม่ใช่เหรอครับ
ใช่พี่ใช้พยาบาลหมดหมดแล้วไงแบบไม่หมดอ่ะเหลือแค่นิดเดียวอ่ะแค่กดย่อลงไปก็น่าจะหมดแล้วอะ
โอ้โห โอ้โห ไม่น่าลงมาฝั่งนี้เลย
ฮิวไว้อยู่ ฮิวไว้ครับฮิวไว้มาเว็บเว็บ
เอ่อเครื่องอื่นเก้าเก้า
มันกระทืบไม้มันขึ้นมา
โอ้ย
เก้าเก้าก่อนได้ไหมเครื่องอื่นอ่ะเอาแต้มกันก่อนดีกว่า
กระทืบไม้
มีมีมี มีมีมีเดี๋ยวปั่นปั่นมีเครื่องข้างหน้าเลย
เก้าเก้าไว้ก่อนนะทุกเครื่องเลย
ได้ครับ
เอาเฮียพี่โดนละเอา ใจ เอาแต้มไว้ก่อนยังไม่มีแต้มกันเลย
มีตะเกียงด้วยนะ ฮิวก่อนนะฮะ
นี่หน่อยทีเดียว
ได้ได้ได้ฮิวไว้ฮิวไว้อยู่
ไวมากโห
โอเค
โคตรไว
เหลือไว้หน่อยนึงงั้นแหละ
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันมันมองเห็นมันไปแล้ว
ไม่โดนหรอก
ปาขวานแล้ว
ไม่โดนหรอกเชื่อพี่
ฉีกเลยครับคนหนึ่งติดเครื่องเลยคนหนึ่งค่อยวิ่งมาช่วยก็ได้
ไม่ติด
พี่ขอช่วย
นี่วิ่งไปแล้ววิ่งมาช่วยวิ่งมาช่วยแล้ววิ่งมาช่วยแล้ว
ขอฮิวก็ได้
ติดเลยครับติดเลย
อุ้ยหลบหลังไม้แล้วนี่
ฮิวเลยฮิวได้
อยู่ได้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 อยู่ได้อยู่
ไอพี่ไวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไวจัดเขายังไม่เสร็จ
อ้าว
เขาเปิดตู้อยู่ข้างๆ เขาไปกระทืบเครื่อง
เข้ามาเข้ามา
เจอพี่
ช่วยเลยช่วยเลย
กำลังไปครับกำลังไป
บ้านใหญ่นะ
เขาขึ้นข้างบนนะ
ขวานบินนะระวัง
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมวนให้เดี๋ยวผมวนให้ เอาไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่
พี่พี่
อยู่อยู่แถวบ้านใหญ่ฮิวได้อยู่ไหนเอาไปไหนนะ
อยู่หน้าประตู
โอเคโอเค นี่ผมมาปั่น
ผมฮิวได้อยู่
โอเคโอเคโอเค ผมมาปั่นเครื่องอยู่ ได้อ่าห้าสิบละ
ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
มา
มันมามา
คนเจ็บ
เจอผมเจอผม
พี่อยู่บ้านใหญ่มีใครอยู่ปะ
วนผมวนผมอยู่วนผมอยู่ วนหนึ่ง
ผมมืนปั่นผมมืนปั่น มันไล่ผมมันไล่ผม
โอเคโอเค
ไม่โดนไม่โดน
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเออก็ว่าอยู่ทำไมไม่คิดจะปาขวานเล็กหรือไง
Donate ไง how to donate ใต้ใต้ใต้ ชื่อไม่มีเลยเห็นป่ะ ใต้เนี่ยน้องพี ใต้โปรไฟล์หน้าแรกอ่ะมันจะมีปุ่ม donate อยู่
โอ้โห ไว้จะนั่ง
กดจิ้มไปเลย มันจะมีเข้าไปลิงก์หน้านู้นเลยนะมันเป็นลิงก์คนละลิงก์กับลิงก์เดิมนะ น้องพี่ลองดิพี่ยังไม่มีใคร donate เลย ยังไม่ได้จัดหน้าต่างมาเลย เฟลิกเฟลิกข้างหลังออกไปดึงออกได้ดึงออกได้
ว่าทำมี
เฟลิกเจอเจอกันหลังบ้านเล็ก
กลับมา
เดิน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  ศาลาศาลา
ต่อขึ้นเรือ ต่อขึ้นเรือให้ต่อขึ้นเรือให้
ผมอยู่ศาลาครับฮิวฮิวได้
โอเคโดดลงมาแล้ว
เจ้าผมเจ้าผมเจ้าผม
น้องพี่เห็นไหมน้องพี่
อุ้ยโดนขาโดนขา
เดี๋ยวไปลงปั่นเครื่องตรงนั้นก็ได้ที่เดิม
มันจะปาไม่ปาแต่ขวานเร่งเดียวเลยเออผมจะบอกขวานขวานเร่งเดียวเลยเดี๋ยวขวานใหญ่เลยจ้า เฟสแรกไม่เป็นไร เสร็จมันจะได้ไหมเครื่องนี้มันจะได้ไหมเนี่ย <laughs> รู้ว่าจะ ไปแล้ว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 
ทุกคนลุก โดนทีนึง โอ้โห
ทดสอบ
ทดสอบขอบคุณครับ คนแรกเลยนะน้องพี
พอกลับไปที่ช่วยกันนะ
เนี่ยเสียง donate พี่โคตรเท่เลย
เอาละ
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
เสียง donate เท่เปล่าขอบคุณสิบบาทครับ เนี่ย
เอาว่ะไปแล้ว เรื่องงามยามดีมาแล้วจังหวะนี้
เสร็จไหมเครื่องนี้
ไม่รู้มันจะวนมันยังวนอยู่อีกมันก็วนอยู่อย่างนั้น
เอา
ไม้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 
บนเครื่องเดียวอะ
ไม้ไม้มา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 อย่าพลาดนะเว้ย สวย
รู้
สายมัน สรุปผลม่วงไม่ได้ใช้
พอกลับมาที่เครื่อง
ห่วง ห่วงเครื่องเดิมที่หายเลยหาเครื่องใหม่เลยไหม
หาเครื่องใหม่
เออว่าหาเครื่องใหม่
เออ
ก็ได้นะ
ดีกว่าเราจะปั่นเอาแต้มไป
ผมเจอเครื่องใหม่แล้ว
อือฮะ
อยู่ไหนไหนออฟออฟปั่นตรงไหน
มันน่าจะห่วงเครื่องเดิม แต่อยู่ยังอยู่เครื่องเก่านะแอบอยู่แอบอยู่ ไม่มีใครแล้วไปเถอะไปเถอะไปขอร้องไปเถอะ
ไม่ดีเลย์แล้วแหววสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ผมปั่นอีกเครื่องอยู่
ขอบคุณ donate สิบบาทครับน้องพี่
เล่นได้นะเล่นได้นะ
ไม่ดีเลยเลยใช่ปะกดปุ๊บได้ปั๊บ
โอเคมากลับ
ไม่แหลกด้วย
กลับ มาเครื่องเดิมแล้วกลับมาเครื่องเดิมแล้ว
หวงห่วงเครื่องห่วงเครื่อง
มากลับมากลับมากับห่วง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 
ภาพก็ชัดกว่าเดิมด้วยเห็นไหม
เล่นได้เล่นได้
ไว้โดน เจอผมเจอผมไม่มีไม้ด้วยโอ้ฮัลโหลโอ้ตาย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  วิ่งติดด้วย โอ้เต็มหลังเลยจ้า
เสียง donate มันดังไว้บ้างเมื่อกี้ตกใจปะ
งั้นเดี๋ยวเก้าเก้าไว้
แต่ผมรอช่วยผมอยู่ตรงนี้เลย
โอเคครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สุดหลดโคตรแรง
มันต้องวิ่งไปที่เครื่องชัวร์ เก็บขวานก่อนแล้วไปที่เครื่อง
โอ้โทษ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  หลอกหลอกหลอกไปหนึ่งที ไม่หลอกหรอก
ไปไปที่เครื่อง
ลุกพอดีใช่ไหมเมื่อกี้จังหวะ
มาเลยมาเลยมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉีกเดี๋ยวฉีกถึงนู้นเลย
มันไม่มามันไม่มาปั่นเลยครับ ที่ปั่นอยู่เมื่อกี้อะครับ
โอเค อ่าเก้าเก้าแล้ว
หนีแล้วหนีแล้ว จะเอาสองกีให้ได้ใช่ไหมเนี่ย
เอาติดอะไรไหมเนี่ยเอาจริง
ไล่ผมไล่ผมติดเลยก็ได้
พี่ผมต้องท็อปโดเนทสิ
สวย
ๆพี่ผมต้อง top donate สิ สุดยอดขอบคุณอีกสิบบาทครับโอ้โหจะขึ้น
โอ้ยยังจะโดนอีก
donate top อีกแล้ว มาในทวิตก็จะตามมา
เอาว่ะ
top อีกแล้วอ่ะ
โอ้โหผมแตกผมแตกแล้ว
เปิดตัวไปต้องเปิดตัวละ
พี่ยังไม่ได้จัดหน้าเห็นว่าตัวอักษรมันยังเบี้ยวๆอยู่เห็นปะผมยังไม่ ยังไม่รู้ไง
มึนเปิดประตู
กะระยะ อ้าวตายเหรอ
มันไปที่เปิดประตูนะไปที่เปิดประตู
ครับ
เจอผมมันเจอผม
เอาแต้มเลย ตัวมัน
ไม่โดนไม่โดน
อ้อเหอะ อ้าว อ้าว
ประตูอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อน
อยู่นี่นี่ เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้หน้าประตูเมื่อกี้อุ้ยท่ออยู่นี่เลยออกได้ออกนะทุกคน ออกท่อได้
เออยังยังหาประตูไม่เจอเลยเดียว
ประตูอยู่ฝั่งบ้านเล็กๆอ่ะบ้านเล็กอ่ะ
ครับ
ขวาพยาบาลใคร
โอ้โห
ขวานโนวัน โอ้ย
โนวันอีก
หมดมุกเลยกู ขวานโนวัน ได้ไงวะเนี่ย
ทำไปได้
ทันไหมวะ
พี่ต้องเอา
พี่ต้องเอาท็อปโดเนทผมมาใส่ในทวิตสิ
มันใส่ไม่ได้น้องพีมันต้องเป็น ไอ ดี ใหม่
โอ้โห
มันลิงก์ไม่ได้พี่ทำแล้ว
โอ้โห
แต่ว่าเดี๋ยวพี่ทำเดี๋ยวพี่ทำเป็นยอดจำนวนยอดเงิน donate ให้อุ้ย
โอ้ยเฉียวหัว
เปิดเลยนะ
ให้เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ว่าฆาตกรชื่อ
เอ้าไม่ใช่บานนี้หรอกเหรอ
อีกบานนึงมันอยู่ใกล้กัน
อุ้ย
โอ้
มีแทงหลังมีแทงหลังลุกได้ปะ
ออกต้องออกต้องออกให้กัน
ผมจะบอกว่าฆาตกร
ครบไปครบไปครบไป
ชื่อชื่อเซฟอะ
ครบไป ครบไปครบไป
<laughs> โอ้ง้างรองจะตายเลยตายเลย
มันเป็น ไอ ดี ใหม่เลยน้องพี
โอ้โห บอกว่าทำหมดไง
มีแทงหลังไหมเนี่ย
มีแต่มันไม่อุ้มมาเดอุ้มผมก่อน
ฆาตกรฆาตกรชื่อเซฟแรงค์สี่นะครับ
ว้า
save rank สี่ save แบบ
เดี๋ยว
F คนนี้หรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว คนคนนี้ไปเนี่ยมามาต้องเซฟนี่ปะเนี่ย
คนนี้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ปะเนี่ย
ข้างหลังไม่มีเฮ้ยเขาก็เห็นแทงหลังแล้วดิ
เออเห็นดิ
เฮ้ยเห็นแทงหลังวะเนี่ย ไม่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูพิมพ์ดูแบบว่าพิมพ์เข้ามาใช่ป่ะถ้าใช่ก็รู้เรื่องแหละ
พี donate สิบบาทสี่สิบแล้ววันนี้ขอบคุณครับ อันแรกเป็น top อันที่สองเป็น last donate ไม่ใช่แล้วมั้ง
อ่ะ
ถ้ารู้แล้วน่าจะอุ้มหมดแล้วแหละ
ใช่
ให้หมดเลย
โดให้หมดเลยแล้วกัน
ใช่วะวาย
ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบห้า
พีใช่ใช่คนคนนี้วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูว่าใช่ป่ะครับ
donate ให้หมดเลยแล้วกันยี่สิบเอ็ดบาท <laughs> ขอบคุณครับน้องพี วันนี้หกสิบเอ็ดแล้ว เติมขวานออกได้ออกเลย
ผมว่าใช่แหละ safe THAILAND เนี่ย
คนนี้แน่
วันนี้แน่ๆเลยปล่อยเธอทั้งงานขอร้อง
ๆเราไม่ปล่อยได้ชัดและชัดและดูแล้ว
แต่แน่สักขีดเนาะน่าจะได้อยู่
ได้อยู่
คานลงมาข้างล่างได้ไหม
ออกแล้วก็ได้ออกแล้วออก เออว่าเมื่อกี้ท่ออยู่ตรงไหนวะ อ๋ออ๋อท่ออยู่ข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้นะได้นะ
จะทัน จะทันไหมนะ
อุ้มแล้ว
ได้นะ
ไปละไปละขอบคุณครับเดี๋ยวมาดูใหม่นะน้องพี จะต้องเป็น วี ไอ พี ทุกแพลตฟอร์ม น้องคนนี้
งั้นออกเลยนะ
โอเคออกเลยครับ เฮ้ยมีคนไหนเข้ามาสวัสดีครับน้องเช็ค ฮาร์ดเช็คเกอร์ใครอ่ะ วนกันอยู่แค่นี้แหละ
ค่อยมาค่อยวนมาเดี๋ยวก็เดี๋ยวเข้ามาเรื่อยๆเอง
ตกใจเสียง donate เมื่อกี้ เฮ้ยแรงไม่ขึ้นได้ไงวะน่ะ เมตตาไม่มีความเมตตาใครนี่เอง